UTN อินฟลู อาสา
สวัสดีค่ะแม่ติ้วนะคะก็เป็นแม่บ้านค่ะนะคะก็ที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยสนใจเหตุบ้านการเมืองนะคะก็ทำมาหากินตั้งหน้าตั้งตาไปแต่ด้วยความที่เราเนี่ยมีจุดพลิกที่เราจะต้องกลับไปอยู่บ้านนะแล้วก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะก็อยู่โคราชนะคะซึ่งแถวบ้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่สีแดง <laughs> เป็นพื้นที่สีแดงเลยนะคะมันเป็นอย่างนั้นมานานมากแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการเมืองมันค่อนข้างที่จะแบบมันเป็นเรื่องผลประโยชน์แล้วเราก็รู้สึกว่ามันคงแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งจนมาถึงจุดพลิกที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆก็คือพอเรามาเริ่มรู้มาเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันมีกระบวนการที่โจมตีกันหนักมากแล้วก็มีกระบวนการที่ด่าทอจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือด่าคำแรงอะเนาะซึ่งเรา ในความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่ามันไม่ขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ขนาดนั้นเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้จักเนาะลุงตู่ว่าเป็นใครมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้สนใจจริงๆนะคะผู้นำประเทศเรารู้จักแค่นายกนักการเมืองเรารู้จักแค่นายกแทบจะไม่รู้จักรัฐมนตรีอะไรเราแทบจะไม่รู้จักเลยแต่พอเรารู้สึกว่ามันหนักไปหรือเปล่าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยลุงตู่เราอยู่ในช่วงของรัฐบาลหลายรัฐบาลแต่ละรัฐบาลก็ไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจแล้วลุงตู่คนนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีแกก็ช่วยเหลือเราแล้วก็เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนช่วยประชาชนมากกว่ารัฐบาลเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วลุงตู่ก็เจอวิกฤตที่หนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมถึงมีแต่คนด่าทอมีแต่คนว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึก เอ๊ะแล้วก็เข้ามาใน TikTok นี่แหละเผอิญก็เจอผลงานลุงตู่นะคะที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาจากครบ10ล้านคนเนาะซึ่งก็เลยมีการไปต้อนรับคนที่10ล้านเนี่ยเป็นชาวซาอุดิอาระเบียซึ่งเราก็เลยแม่ติ้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ มาได้ยังไงซาอุดิอาระเบียซึ่งเราตัดความสัมพันธไมตรีมานานแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่แม่ติ้วเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยได้ยินข่าวเรื่องคดีเพชรซาอุอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้มาได้ยังไงจากจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกเห็นใจลุงตู่เพราะว่าเขาแก้ปัญหาเขาก็ช่วยเรามาเยอะแล้วก็มาเจอ ผลงานที่เรารู้สึกว่า32ปีไทยซาอุดิอาระเบียเราตัดขาดความสัมพันธไมตรีมานานแล้วเราก็เขาเรียกว่าอะไรเสียรายได้นะคะเสียรายได้แล้วก็ ผลประโยชน์ที่คนไทยเคยไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียก็ไม่ได้ไปมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วนายกคนนี้สามารถเชื่อมสัมพันธไมตรีกลับคืนมาได้ในรอบ32ปีซึ่งนายกคนไหนก็ทำไม่ได้มันก็เลยทำให้แม่ติ้วสนใจลุงตู่นะคะว่าเฮ้ย นอกจากอันนี้แล้วอะมีอะไรอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยไปสืบค้นปรากฏว่าโอ้โหแค่พิมพ์ไปอะค่ะผลงานลุงตู่แบบขึ้นมาให้พรึบเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือ ลุงตู่ทำขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้ว 8-9 ปีอะด้วยความที่เราก็เราไม่เคยสนใจแต่พอเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันตื่นเต้นมากแล้วแบบ เยอะมากๆแล้วมันเป็น อาณาเหมือนเป็นความหวังอะเป็นความหวังของประเทศไทยมันมองเห็นแสงสว่างอะเนาะจากสิ่งที่ลุงตู่ทำแล้วจากโครงการอะไรต่างๆที่ลุงตู่จะทำนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละนายกคนนี้แหละจะทำให้ประเทศเราเนี่ยเข้าสู่ความเจริญที่ยั่งยืนได้เพราะว่ามีการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนมีแผนการแผนงานยุทธศาสตร์ที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่เคยมีนายกคนไหนทำถึงขนาดนี้แล้วก็ผลงานเป็นแบบว่าคือสามารถทำงานเสร็จภายใน 4-5 ปีในขณะที่แผนงานเนี่ยให้ทำถึง 40-50 ปีก็ได้แต่ลุงตู่สามารถทำให้เสร็จได้ภายใน 4-5 ปี มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่เชียร์ลุงตู่ถ้าเราไม่ได้นายกคนนี้ได้ทำต่อเนี่ยเราจะเสียโอกาสขนาดไหนก็เลยลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาแล้วก็แบบด้วยความที่ลุงตู่โดนโจมตีมากแล้วก็ถูกกระแส หลายอย่างมันก็เลยทำให้เราเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ทำ TikTok ตอนแรกอะนะที่เราไม่ได้รู้เหตุผลนะเนาะ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยถ้าฟังว่ากู้10 ล้านล้านเนี่ยมันก็จะเอ็นเอียงไปทางว่านายกคนนี้ไม่มีความสามารถนายกคนนี้บริหารไม่เป็นอย่างที่เขาโจมตีแต่พอเราได้มารู้เหตุผลแล้วก็เอาเหตุผลนั้นนะคะมาเทียบกับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริงมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าถ้าไม่กู้จะไปต่อยังไงล่ะประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ลุงตู่ทำเนี่ย คือมันก็เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่ทำ ประเทศก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้ค่ะโครงการของลุงตู่ที่ทำนะคือทุกโครงการ มันจับต้องได้จริงอ่ะคือจะให้เลือกว่าเป็น นโยบายเป็นโครงการนั้นโครงการหนึ่ง มันไม่ได้อ่ะคือเราบอกเลยว่าทุกโครงการอ่ะมันมีประโยชน์กับประชาชนจริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้สร้างภาระให้กับประเทศจนแบบมันติดลบจนแบบไม่มีทางที่จะสามารถไปต่อได้อะเป็นนโยบายที่อย่างเช่นประกันรายได้เกษตรกรอะเนาะซึ่งมันก็เป็นลักษณะที่สมเขาเรียกว่าอะไรอะสมเหตุสมผล นะคะในการที่จะสามารถหาเงินมาเพื่อที่จะใช้หนี้ตรงนี้ได้แบบมันไม่ทำให้เกิดขาดดุลอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันไม่แบบมันสามารถที่จะหารายได้เข้ามาได้อะไรเงี้ยด้วยความที่ลุงตู่เขาก็ทำนโยบายอะไรแล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของการหาเงินได้ด้วยนะคะส่งการอย่างเช่นการส่งออกเนี่ย ก็ เพิ่มขึ้นเยอะมากในขณะที่เจอวิกฤตอะเนาะซึ่งแม่ติ้วก็เลยยิ่งมีข้อเปรียบเทียบว่าเฮ้ยในบางรัฐบาลที่ไม่ได้เจอวิกฤตขนาดนี้แต่ส่งออกเขาไม่ได้โตขนาดนี้อะไรเงี้ยนะคะแม่ติ้วก็เลยคิดว่าทุกโครงการของลุงตู่เนี่ยประชาชนได้ประโยชน์หมดแล้วก็เป็นโครงการที่ค่อนข้างที่จะรัดกุมแล้วก็นึก เขาเรียกว่าอะไรอะนึกถึงผลประโยชน์ของประชาชนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คืออย่างเช่นประกันรายได้ข้าวก็โอนเข้าบัญชีประชาชนเต็มเม็ดเต็มหน่วยซึ่งมันไม่ได้แบบหลุดไปถึงมือของ นักการเมืองคนไหนหรือคนที่ข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคะหรือการจ่ายเงินช่วยเหลือในภาวะวิกฤตอย่างโควิด -19 เนี่ยก็โอนเข้าบัญชีประชาชนโดยตรงแล้วก็มันสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงเพราะว่าโอนตรงไปที่คนที่เดือดร้อนจริงๆเมื่อเดือดร้อนจริงๆได้เงินไปเขาก็ใช้จ่ายมันก็จะช่วยกระตุ้นได้จริงแล้วก็นโยบายคนละครึ่งเองอันนี้เป็นนโยบายที่แม่ติ้วก็ขายของด้วยเนาะช่วงนั้นเป็นแม่ค้าที่แบบมาขายช่วงวิกฤตอะเนาะเพราะว่ารายได้ทางอื่นมันน้อยมันก็ช่วยได้นะคะช่วยได้แล้วก็เศรษฐกิจมันดีแล้วก็ในขณะที่เจอวิกฤตอะค่ะแม่ติ้วก็เลยคิดว่าทุกโครงการที่ลุงตู่ทำเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆแล้วเงินมันไม่รั่วไหล นะคะมันได้ช่วยเหลือประชาชนเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนโยบายประชานิยมเนี่ยมันเป็นนโยบายที่ทำให้หลายๆประเทศเนาะก็เจ๊งมาแล้วเนาะ แต่ถามว่าในรัฐบาลของลุงตู่เนี่ยมีไหมก็มี นะคะก็มีนโยบายประชานิยมเหมือนกันแต่ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากความที่มันจำเป็นอย่างเช่นวิกฤตโควิด -19 นะคะหรือในช่วงเวลาที่ลุงตู่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเม็ดเงินไปซึ่งมันแตกต่างจากหลายๆพรรคการเมืองที่เขาเข้ามาหาเสียงไว้ล่วงหน้ายังไม่ได้มีวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในเรื่องของนโยบายประชานิยมของลุงตู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสมเหตุสมผลในขณะเดียวกันลุงตู่ก็มีนโยบายที่มีโครงการมีนโยบายที่เป็นในเรื่องของการหาเงินเข้ารัฐได้แล้วก็มีการกำหนดระยะเวลาการใช้หนี้มีการแจ้งว่าเอาเงินมาจากตรงไหนมาใช้หนี้ได้ซึ่งแม่ติ้วก็คิดว่าโครงการประชานิยมของลุงตู่เป็นโครงการที่ชัดเจนโปร่งใสแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนได้จริงแล้วเม็ดเงินนะคะเม็ดเงินจากประชานิยมก็คืนเข้าคลังรายได้คืนเข้าคลังมันก็เลยทำให้แม่ติ้วรู้สึกว่าไม่กังวลเลยกับประชานิยมของลุงตู่แต่ถ้าเป็นประชานิยมของพรรคการเมืองอื่นไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น 3,000 บาทคือแม่ติ้วมีความกังวลแล้วก็เป็นห่วงมากว่าจะหาเงินมาจากไหนมาคืน แล้วมีความกังวลว่าอาจจะเป็นเหมือนอาร์เจนตินา และหลายๆประเทศที่เขาเจ๊งไปจากประชานิยมก็ คือสำหรับแม่ติ้วก็นั่นแหละการที่เราจะเลือกใครเป็นผู้นำประเทศสำคัญที่สุดนะคะก็เราเลือกผู้แทนเราเลือกผู้นำประเทศเพื่อเราหวังที่จะให้เขามาช่วยแก้ปัญหาของเราของประเทศชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นเราจะเลือกคนที่เขามาช่วยเราหรือจะเลือกคนที่มาสร้างภาระให้เราแล้วก็สร้างภาระให้ประเทศชาตินะคะอยากให้ทุกคนนะคะตัดสินใจค่ะ คือจริงๆนะคะถ้าเลือกได้นะ ถ้ารัฐบาลบอกว่าใครเอาหรือใครไม่เอาก็คือจะไม่รับเพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่งคือรับเราก็ไม่ได้ใช้ในสิ่งที่เราอยากที่จะใช้ที่สำคัญคือมันจะสร้างภาระให้กับประเทศชาติในระยะยาวผลตอบรับกลับมามันก็อาจจะแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรคะ มันเป็นการใช้จ่ายเงินที่ไม่คุ้มค่าค่ะผลเสียมันมากกว่าจริงๆในเรื่องของ ข้อเสนอถ้าจะถามแม่ติ้วเนี่ย และหลายๆคนก็ต้องการเหมือนกันนะคะต้องการให้รัฐบาลทำอะไรก็ได้นะคะที่จะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะกระตุ้นการค้าการขายในตลาดนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเงินดิจิตอลก็ได้เนี่ยสำหรับแม่ติ้วเนี่ยไลฟ์สดมาเนี่ยนะคะทุกคนไม่สนใจนโยบายเลยค่ะว่านโยบายนั้นเป็นนโยบายของใครเป็นนโยบายที่คุณสัญญาไว้ยังไงแต่ขอแค่ช่วยในช่วงที่เขาเดือดร้อนก็พออะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับ แม่ติ้วอ่ะคิดว่าประชาชนเข้าใจอะค่ะเข้าใจถึงแม้ว่าคุณจะเปลี่ยนวิธีการแต่ถ้าประชาชนได้ประโยชน์ประชาชนก็โอเคนะคะอันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำรัฐบาลนะคะผู้นำประเทศนะคะก็โปรดช่วยนะคะมองนะคะว่า ประชาชนนะคะต้องการอะไรจริงๆนะคะณสถานการณ์ในแต่ละครั้งมันอาจจะไม่เหมือนกันมันอาจจะไม่จำเป็นว่าคุณจะทำตามนโยบายที่คุณสัญญาแต่ถ้าสิ่งที่คุณทำและ คุณไม่ต้องรอให้ถึงวัน ที่คุณจะทำตามสิ่งที่คุณสัญญาเอาไว้ได้ แต่คุณทำอะไรสักอย่างเพื่อบรรเทาเบาบางความเดือดร้อนของประชาชนและในวันที่เศรษฐกิจของประเทศก็ดูจะแย่คุณมีวิธีการอื่นไหมที่คุณจะสามารถทำให้มันเดินหน้าต่อไปแล้วประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุดหรือน้อยลงได้สักนิดก็ยังดีนะคะอันนี้ก็อยากจะฝากนะคะ จริงๆเนี่ยถามว่าแม่ติ้วอยากจะบอกว่าคือแบกน้อยๆบ้างก็ได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูแบบ เวลาที่คุณพูดนะคะในการที่อย่างเช่นข้าว10ปี นะคะหรือแม้แต่เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ยมันเป็นลักษณะของการที่ มันไม่ได้ก่อ ให้เกิดผลดีกับประเทศชาติและตัวคุณเองก็ไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีกับตัวคุณเลยนะคะอย่างเช่นการที่คุณสนับสนุนให้ขายข้าว10 ปีเนี่ยผลกระทบกลับมาเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเขาเอาข้าวเนี่ยมาปนขายแล้วคุณเป็นคนกินเข้าไปเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นหรืออย่างเช่นการที่คุณเนี่ยส่งต่างประเทศอย่างเงี้ยส่งออกอย่างเงี้ยมันก็จะทำลายตลาดการส่งออกของประเทศเราซึ่งสิ่งเหล่านี้มันล้วนแต่ส่งผลกระทบมาหาเราเองไม่ว่าจะสีไหนนะคะไม่ว่าจะด้อมแดงด้อมส้มทุกคนคนไทยทั้งประเทศเดือดร้อนกันหมดอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะว่า นะคะแบกเบาๆบ้างก็ได้ค่ะนะคะอันไหนที่มัน หนักเกินไปก็นะคะระวังนะคะไหล่จะหักหลังจะหักนะคะ ส่วนด้อมส้มเองก็นะคะก็อยากให้อ่านหนังสือให้เยอะๆนะคะ แล้วก็นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบางครั้งนี่การที่เราเป็นคนรุ่นใหม่นะคะเราอาจจะมีความรู้เก่งในเรื่องด้านเทคโนโลยีใหม่ๆที่คนแก่อาจจะตามคุณไม่ทันแต่ในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตนะคะการใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถที่จะแนะนำคุณนะคะแล้วก็มันก็จะมีประโยชน์กับคุณเหมือนกันนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็จากการอ่านหนังสือค่ะ คือจริงๆแม่ติ้วคิดว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราเห็น นักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันเราเห็นการทุจริตคอร์รัปชันในวงการราชการหรืออะไรต่างๆเราก็จะท้อแท้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ปัจจุบันนี้ค่ะทุกคนมีโซเชียลนะคะมีโซเชียลแล้วก็ที่เนี่ยค่ะอย่างที่แม่ติ้วแล้วก็หลายๆคนนะคะฟ้าครามดร.พรามต้องตาแล้วก็อีกหลายๆคนนะคะที่เขาออกมา ทำคลิปแล้วก็ออกมาพูดนะคะเพื่อทำให้นักการเมืองนะคะแล้วก็ผู้นำประเทศเนี่ยเขามีโอกาสได้จะได้ยินเสียงของพวกเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งเขาก็คงไม่มีเวลาไปพบเราไปดูไปหาเราถึงที่บ้านนะคะแต่การที่เราออกมาพูดอย่างเงี้ยมันทำให้อย่างน้อยๆเสียงของเราเนี่ยพวกเขาจะได้ยินถ้าเกิดทุกคนออกมาพูดถ้าเกิดทุกคนออกมาแนะนำ มันก็จะทำให้นักการเมืองรุ่นใหม่ๆทำให้เขาพยายามที่จะได้คะแนนเสียงแล้วเขาก็พยายามที่จะทำตัวให้มันดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เขารู้ตัวว่าตอนนี้ประชาชนไม่โอเคกับสิ่งที่พวกคุณทำแล้วนะการที่พวกคุณจะคิดว่าคุณเข้ามาแล้วคุณกอบโกยกอบโกยแล้วประชาชนจะไม่รู้เรื่องเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากที่จะให้ทุกคนนะคะออกมาพูดออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็ออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้เราต้องการอะไรตอนนี้เราเดือดร้อนอะไรเพื่อที่ผู้นำตัวแทนของเราเนี่ยเขาจะได้เอาข้อมูลตรงนี้เพื่อที่จะไปแก้ไขหรือไปพัฒนาหรือทำให้ทุกคนแฮปปี้นะคะก็จุดเริ่มต้นนี่นะคะก็แม่ติ้วก็เชียร์ลุงตู่เนาะเชียร์ลุงตู่ผลงานลุงตู่เยอะมากแล้วก็เชียร์ลุงตู่เชียร์ลุงตู่แล้วก็ พอเราเชียร์ลุงตู่ไปแล้วก็ไปเห็นผลงานลุงตู่แล้วก็เห็นลุงตุ๋ยนะคะคอยทำงานช่วยลุงตู่มาโดยตลอดเคียงข้างลุงตู่มาโดยตลอดนะคะแล้วก็มีผลงานมีความรู้มีผลงานที่เราประทับใจก็คือการบินไทยนะคะที่สามารถนะคะ นำพาให้รอดพ้นจากการล้มละลายนะคะซึ่งมันยากมากๆนะคะแม้กระทั่งธนาธรเนี่ยนะคะที่เป็นเจ้าลัทธิของด้อมส้มเนี่ยก็บอกว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาจะปล่อยให้ล้มละลายแล้วก็ขายทอดตลาดไปเลยจะไม่อุ้มเด็ดขาดเพราะว่าไม่มีทางที่จะฟื้นขึ้นมาได้นะคะแต่ลุงตู่แล้วก็ลุงตุ๋ยเนี่ยช่วยกันนะคะจนทำให้เรายังมีคำว่าการบินไทยอยู่นะคะแล้วยังเป็นของเราอยู่นะคะยังไม่ได้ขายทอดตลาดแล้วเรารู้สึกว่านอกจากจะทำให้รอดพ้นจากการล้มละลายยังไม่พอยังทำให้มีกำไรนะคะถึง เกือบ 30,000 ล้านอะในรอบ 20 ปีทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอีกคนนึงทำให้เจ๊งแต่อีกคนนึงมากู้วิกฤตจากเจ๊งขึ้นมาจนรอดพ้น ล้มละลายแล้วก็ทำให้มีกำไรเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันประทับใจนะคะประทับใจทั้งตัวลุงตู่แล้วก็ลุงตุ๋ยซึ่งเป็นทีมงานเดียวกันแล้วก็คดีโฮปเวลนะคะซึ่งจากแพ้คดีก็พลิกขึ้นมาชนะคดี save เงินคนไทยได้ถึงเกือบ 30,000 ล้านนะเนาะแล้วก็ยังมีเหมืองทองอัคราและก็อีกหลายๆอย่างที่ลุงพีนะคะช่วยลุงตู่ทำงานนะคะในวันนี้ที่ลุงตู่ไม่ได้อยู่แล้วไม่ยุ่งการเมืองแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่า ก็ เป็นลุงพีนะคะที่เป็นเหมือน DNA ของลุงตู่นะคะเราก็เลยนะคะ ก็ในเมื่อคนลุงตู่เราไม่สามารถที่จะช่วยสนับสนุนให้ลุงตู่ได้บริหารประเทศต่อเราก็ต้องทำต่อนะคะโดยการที่จะสนับสนุนลุงพีนะคะซึ่งเป็นความหวังของเราอีกคนหนึ่งค่ะ ไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่าอย่างเช่นการเชียร์กีฬาเนี่ย เราก็ไม่ได้วอรี่ว่าทีมที่เราเชียร์จะแพ้หรือชนะเนาะแต่เป็นเพราะว่าเราชอบเขาเราเป็นทีมของไทยแลนด์อะไรเงี้ยเราก็เชียร์จะแพ้หรือชนะ ก็ไม่สนใจอะค่ะก็ถ้าแพ้ก็ เขาก็สู้ต่อไปก็เชียร์ต่อไปค่ะเชียร์เหมือนเดิม ข่าวลือนี้ขึ้นมาก็ตอบตรงๆว่าเราก็รู้สึกสะเทือนใจตัวเองเหมือนกันเนาะที่แบบว่าคนที่ดีๆเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาและอุปสรรคเยอะเหลือเกินนะคะแล้วก็จะต้องเจอกับการเมืองที่มีเรื่องของแบ่งพรรคแบ่งพวกแล้วมีเรื่องของการผลประโยชน์ที่ขัดผลประโยชน์เราก็รู้สึกว่ามันก็คือยังเป็นแบบเดิมอยู่ แต่เราก็ทำไงได้อะมันก็ต้องเชียร์ต่อคือเราก็ต้องเชียร์ต่อค่ะจะได้หรือไม่ได้จะสู้ไหวหรือไม่ไหวก็ต้องเชียร์ก็เป็นห่วงนะเพราะว่าเมื่อกี้ในไลฟ์เนาะมีคนถามขึ้นมาว่าเอ้ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเจ้าของพรรคก็เป็นเจ้าของธุรกิจพลังงานอะไรเงี้ยจะสามารถที่จะไปรื้อกฎหมายเพื่อทำให้ผลประโยชน์ของคนที่สนับสนุนพรรคได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถามว่าก็กังวลนะคะก็กังวลแต่ลุงพีก็บอกกับเราว่าลุงพีจะทำให้ดีที่สุดจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนไทยได้ใช้พลังงานที่ถูกแล้วก็เป็นธรรมกับทุกๆคนนะคะไม่ได้หมายความว่าเป็นธรรมกับประชาชนแล้วก็ไปทำให้พวกเขาจะต้องจนลงนะคะแต่ทำแค่ให้พวกเขาเนี่ยได้กำไรพอสมเหตุสมผลแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้เห็นทุกคนออกมาให้กำลังใจกันและกันนะคะมันมีไลฟ์สดนะคะทุกคนก็โอ้โหบางคนก็บอกว่าหุยไม่บอกเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆคนก็บอกว่าอยากมาจังอะไรอย่างเงี้ยอยากช่วยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่านะคะเริ่มที่จะมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาค่ะนะคะเสียงเล็กๆของพวกเราถ้ารวมกันเยอะๆขึ้นนะคะมันอาจจะเป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนประเทศเราเปลี่ยนนักการเมืองทุกคนให้ตระหนักถึงพลังของประชาชนนะคะไม่ใช่ว่าเข้าไปพูดกับประชาชนไว้อีกอย่างหนึ่งแล้วทำอีกอย่างนะคะซึ่งทำให้เขารู้ตัวว่าถ้าเขาทำแบบนั้นเขาจะไม่มีทางได้ไปต่อก็นะคะท่านพีก็ให้กำลังใจเราอะเนาะแล้วเราก็นะคะให้กำลังใจท่านพีเหมือนกันนะคะก็ขอให้นะคะ สู้ๆค่ะแล้วก็อุปสรรคเนี่ยท่านพีไม่กลัวอยู่แล้วนะคะเพราะเราก็คิดว่าท่านพีก็คงไม่หวั่นอยู่แล้วพวกเราด้อมพีรพันธ์นะคะจะเป็นแรงหนุนนะคะที่ช่วยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยทุกวิถีทางเท่าที่เราช่วยได้นะคะ
UTN Today.
อาสาสื่อสาร